เฉลยโจทย์ของไหลข้อที่ 15 ข้อย่อยข้อขอไข่นะครับ ดูที่ข้อย่อยนะครับ ในข้อย่อยโจทย์บอกว่าให้เราหาแรงดันก็คือ F นั่นแหละนะครับ แรงดันของน้ำที่ฝาด้านข้างนะครับ นักเรียนดูตามรูปเลยนะครับ ในรูปเนื่องจากว่าเรามีข้อมูลจากข้อโจทย์หลักแล้วนะครับ ครูก็เลยได้ วิเคราะห์ไว้เรียบร้อยว่า แต่ละด้านนะครับมีความยาวด้านกว้างก็คือ1คูณ1นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ด้านข้างก็คือ 1 ตารางเมตรนะครับ และทีนี้นะครับ ความดันด้านข้าง แรงดันด้านข้างนั้นเกิดจากความดันเฉลี่ย ของ ความดันตัวบนสุดบวกกับความดันตัวล่างสุดนะครับ นักเรียนสังเกตว่าความดันตัวบนไม่เป็นศูนย์เพราะว่ามีน้ำ ที่โผล่ขึ้นมากับท่อน้ำเนี่ยลึก 0.4 เมตร เพราะฉะนั้นความดันด้านบนจึงไม่เป็นศูนย์ ความดันด้านล่างก็คือเกิดจากความลึกตั้งแต่ปากท่อลงมาจนถึง ที่ก้นภาชนะนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะได้การคำนวณในข้อนี้อย่างนี้นะครับ เราจะมีการคำนวณอย่างนี้นะครับ จาก สูตรที่ได้นะครับ ในกรณีของแรงดันด้านข้างจะได้ว่า F ตัวนี้จะกลายเป็น F เฉลี่ยนะครับ จะเท่ากับความดันเฉลี่ยคูณพื้นที่นะครับ โอเค พื้นที่คือ1นะครับ พื้นที่ตัวนี้คือ1เพราะฉะนั้นครู เลข1ตัวนี้ครูจะแทนค่าครั้งแรกแล้วก็จะหายไปเพราะว่า1คูณอะไรได้ตัวนั้นสำคัญอยู่ที่ความดันนะครับ ดูนะครับ ความดันเกิดจากเอา P1 บวก P2 นะครับ หาร 2 แล้วทั้งหมดนี้จะคูณ A นะครับ แล้ว A ตัวนี้มีค่าเป็น1นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าตัว A หายไปนักเรียนอย่างงง เพราะว่า ค่าที่เป็น1คูณเข้าไปแล้วก็ได้ค่าเดิมนะครับ เราดู P1 นะครับ P1 นั้นมีความลึกลงมาก็คือลึก 0.4 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้น P1 ก็คือเกิดจาก rho G H1 บวกกับ P2 คือ rho G H1 บวก H2 นะครับ ทั้งหมดหาร 2 แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ ต่อมาครับ สังเกตว่า rho คือน้ำคือ 10กำลัง3คูณ g ก็คือ 10 h คือ 0.4 บวกกับ rho ก็คือน้ำก็คือ 10กำลัง3คูณ g คือ 10 แล้วก็ในวงเล็บที่เป็น h1 บวก h2 ก็คือ 1.4 นะครับ แล้วทั้งหมดนั้นเราจะหาร2นะครับ เพราะว่าเป็นความดันเฉลี่ย จากนั้นเราก็จะคูณ a a ก็คือ 1 ซึ่งครูหายไปแล้วนะครับ เฟดออกไปแล้ว เพราะว่า 1 คูณอะไรได้ตัวนั้นนะครับ เราจัดการตัวเลขครับ จากการจัดการตัวเลขเราจะได้เป็น 1.8 คูณ 10 ยกกำลัง 4 หาร 2 นะครับ เมื่อหาร 2 เสร็จแล้วมันจะเหลือ 0.9 คูณ 10 ยกกำลัง 4 หน่วยของแรงเป็นนิวตัน ซึ่งจะตรงกับตัวเลือกข้อขอไข่ครับ